สวัสดีครับวันนี้ผมครับ มาแกะกล่องที่ย่าผมส่งมาให้นะครับ ไม่รู้เป็นอะไร แกะกันเลยนี่ครับ นี่แกะเริ่มได้แล้วเพราะว่าแกะไปแล้วเมื่อกี้นะครับ มีน้ำแข็งด้วยครับ อุ๊ยอะไรอ่ะ หอย มันเป็นทุกคน ขอเอา โอ้ไม่ใช่หอย แต่เป็นปู นี่ครับ นี่เป็นปูครับเป็นปูตัวเล็กๆนี่แหละ
แล้วมีอะไรอีก
นะวางนี้ก่อน จะทำบา น้ำออก นี่แล้วมีข้างล่าง โอ้อันนี้นะครับเป็นหอยชั้นดี เกรดพรีเมียมเนาะ นี่เลย เป็นน้ำนะฮะนี่เป็นหอยดองขวดนะครับ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย มีสองขวดนะเหมือนกัน แล้วนะครับ
สวัสดีจ้าพบกับช่องเรื่องกินเรื่องใหญ่กับครอบครัวตัวกลมนะคะ วันนี้เราก็ได้วัตถุดิบมาจากจันทบุรีจ้าย่าน้องยีนส่งของมาให้เนาะมีปูแป้นดองนะคะเขาดองน้ำปลามาแล้วนะคะ อันนี้แม่ก็จะมา แกะแล้วก็ยำนะคะ มีหอยดองมาด้วยนะคะ หอยดอง หอยแครงดองนะคะ ดองใส่ขวดมาเนาะ อันนี้ก็ เราก็จะมาเทใส่กระมังเนาะแล้วเดี๋ยว แม่จะ แกะก่อนแล้วก็ทำยำนะคะ แล้วที่เหลือแม่ก็จะใส่ กล่อง ฟิตในตู้เย็นไว้นะคะ เก็บไว้กินได้นานๆนะคะ ใส่ช่องฟิตไว้อะค่ะ อันนี้แม่ก็จะมาเลือกแกะก่อนเลยเนาะ แม่ก็จะมาแกะเอา กระดองออกนะคะ นี่ก็จะมีมันเป็นปูแป้นที่แบบเป็นปูตัวเล็กนะคะ แต่แบบ มันมากเลย คือแบบกินแล้วแบบ คือมันอะมันอร่อยมาก คือแบบ คือเขาดองน้ำปลามาแล้วเนาะ คือแบบ โอ๊ยกินแล้วแบบฟินมากเลยจ้ะ ถ้ายิ่งเอาไปยำนี่นะคลุกกับข้าวนี่สุดยอดเลยจ้า นี่แม่ก็จะมาทำวิธียำให้ดูเนาะ ยำสูตรแม่เนาะแม่ก็จะมาแกะแบบนี้นะคะแล้วก็เรียงเรียงเรียงไว้นะคะเพื่อความสะดวกในการกินนะคะนี่แม่ก็แกะได้รอบจานแล้วนะคะ ที่เหลือแม่ก็จะมาแกะกระดองนะคะเห็นไหม แม่จะมาเอา
อะไร
ถุงขี้มันออกก่อนเนาะเดี๋ยวเรากินเข้าไปแล้วเราจะท้องเสียนะคะแกะแบบนี้นะคะค่อยๆดึงนะคะ
อะไรมึง 200 บาท ใครบอก
ดึงออกมาก็จะเป็นถุงแบบนี้จ้านี่ๆเห็นไหมเขาเรียกว่ากระเพาะขี้
อ่า
ปากกากระดาษมายิ้ม
มันเนาะ แล้วเราก็จะหักปีกตรงนี้ออกนะคะค่อยๆแกะนะคะเพื่อสะดวกในการกินเนาะใช้ช้อนเขี่ยกินได้เลย สะดวก กับคนกินนะคะแต่คนแกะก็ลำบากนิดนึงเนาะ
ฮัลโหลครับ ครับ ศูนย์ลาซาด้าส่งพัสดุครับพี่
แต่ก็ไม่เป็นไรจ้าเพื่อลูกเพื่อสามีเนาะ กินง่ายจ้ะเห็นแบบนี้นะจ๊ะเห็นไหมมันเหลืองๆเลยจ้าอันนี้แม่ก็แกะเสร็จแล้วเห็นไหมเรียงสวยไหมจ๊ะน่ากินไหม แมลงหวี่ยังมาเลยนะเนี่ยแมลงหวี่แมลงวันมาเลยจ้ากินแบบนี้เนาะ ที่เหลือแม่ก็จะเก็บใส่ กระปุกนะคะกระปุกฟรีซไว้นะคะเพื่อไว้กินนานๆเนาะ อยากกินเมื่อไหร่ก็เอาแกะเอาออกมาจากช่องฟรีซแล้วก็มากินนะคะเพราะว่า เขาแช่น้ำปลามาแล้วนะคะ ย่าน้องยีนเขาแช่น้ำปลามาแล้วค่ะ รสชาติโอเคเลยพอดีเลยจ้ะ ก็ เวลาเราทำน้ำยำนี่ก็คือแบบว่าเราก็จะต้องลดเค็มไปนิดนึงเนาะเพราะว่า เขาดองน้ำปลามาแล้วอันนี้แม่ก็ไปซื้อหอมแดงมาแล้วนะจ๊ะหอมแดงที่บ้านหมดจ้า ก็ไปซื้อรถพุ่มพวงนะจ๊ะ เนี่ยแหละจ้ะ10 บาท อ่ะแม่ก็จะแกะหอมไว้นะคะ ใช้หอมแดงเนาะใช้หอมแดงอร่อยกว่าหอมแขกนะคะ คือเสียงแม่ยังไม่มานะคะยังป่วยอยู่เนาะ ก็หายไป2 วันนะคะ ก็กลับมายังเสียงเหมือนเดิมอยู่เลยเนาะนี่ก็เป็นกระเทียมนะคะแม่ใส่เป็นกระเทียมจีนนะคะ เดี๋ยวจะมาหั่นเป็นบางๆกันนะคะใส่ประมาณนี้นะคะ 3-4 กลีบนะคะ คือแม่ชิมอะไรแล้วอะ เออ คือแบบกินอะไรก็เค็มไปหมดเลยอะ งงมากเลย คือแบบเค็มจนแบบกินไม่ได้ งงว่าตัวเองปากจืดเหรออะไรเงี้ย ถามพ่อน้องยีนพ่อน้องยีนบอกไม่เค็มนะจืดเธอเป็นอะไรหรือเปล่าเธอเป็นโควิดหรือเปล่าตรวจแล้วไม่เป็นนะคะ เราเอาหอมกับกระเทียมมาหั่นแบบนี้นะคะ หั่นบางๆเลยจ้า เพื่ออรรถรสในการกินนะคะ แล้วแม่ก็ไปรื้อเจอผักชีในตู้เย็นนะคะ นึกว่าตัวเองมีไปซื้อหัวหอมมาเมื่อกี้ก็ไม่ได้ซื้อมาเนาะ เหลืออยู่แค่นี้จ้ะ อันนี้แม่ก็จะมาตำน้ำยำนะคะ เป็นแม่ใส่พริกจินดาแดง พริกขี้หนู แล้วก็ใส่ชูรสลงไปเลยนะจ๊ะ ผงนัวจ้า ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ถ้าเราต้องการหวานมากเราก็ใส่เยอะกว่านี้นะจ๊ะ แล้วก็ตำไปเลยจ้า ตำให้ละเอียดนะคะ ตอนแรกแม่จะหั่นเหมือนหั่นเอาอะ แต่ลูกชายแม่บอกว่าแม่เอาไปตำเถอะอะไรเงี้ย คือแบบมันไม่นัว ถ้าเอาไปหั่นอะไรเงี้ย ถ้าเราเอาไปตำอะไรเงี้ยมันจะนัวกว่า อ่ะ ตำก็ตำจ้ะ พอตำละเอียดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวลงไปนะคะ บีบมะนาวลงไปเลยจ้า ชอบเปรี้ยวมากเราก็ใส่เปรี้ยวมากนะจ๊ะ ใส่เยอะๆนะจ๊ะ แม่ใส่ไป1ลูกครึ่งนะจ๊ะ มะนาวลูกละ5บาทนะจ๊ะ ช่วงนี้ค่ะ สุดยอดเลยจ้ะ น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่ไปเยอะนะคะ เราปรุงให้เปรี้ยวนำนะคะ เปรี้ยวนำหวานตามนะคะ เพราะปูเราเค็มแล้วนะคะ เสร็จแล้วแม่ก็จะใส่น้ำกระเทียมดองไปนิดนึงเนาะ เพราะว่าแม่ต้องการมีน้ำนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำปลา ไม่ได้ใส่มะนาวไปแค่ลูกครึ่งเนาะ มันก็เลยแบบว่าเหมือนแบบน้ำมันน้อยอะไรเงี้ย อ่ะ เสร็จแล้วเราชิมได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ใส่หอมกับกระเทียมที่เราหั่นไว้เนาะ แล้วก็ผักชีนะคะ โรยไปเลยจ้า ใส่ไปในครกเลยคนๆ อันนี้แม่ก็จะมาตักราดนะคะ ตักราดแบบนี้เลย โอ้ย เขาบอกมันปูนี่มันคือมันมันมาก อร่อยแบบ พากไปก็น้ำลายไหลไปจ้ะ กลืนน้ำลายไปเลยจ้ะ เห็นไหม แม่ก็จะมาราดแบบนี้เลยค่ะ สุดยอดไปเลย อ่ะ นี่ก็โชว์ไป1กลุ่มจ้า อ่ะ โรย เราจะต้องโรยนะคะ แล้วเราต้องสวยงามไว้ก่อน รสชาติยังไงก็ช่างมัน แต่เราต้องมีผักชีโรยหน้าจ้า อาหารไทยเนาะ อาหารไทยก็ต้องมีผักชีโรยหน้า อ่ะ แม่ก็จะโชว์อีกแล้วจ้า คลิปจบแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ชอบคลิปนี้จะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ